อันกกอัน กกมังมีเถื่อน
มังมีเถื่อน
โดย
เอาคือว่ามังมีเถื่อนมันเป็นอะไรมังมี
กกมังมีเถื่อนมังเรือปองหั่นเด้กกมังเรือบ้านป่านะ
อ๋อกกหมึกเดือ
กกเรือป่า โดยกกเรือป่าแต่คนลาวสิเอิ้นว่ากกมังมีเถื่อน
อ๋อแต่ กกมีเถื่อน
โดย
โอ้ก็คิดว่ามันบ่มีบัตรประชาชนใช่ดอกบ่คิดว่าบ่มีหนังสือใช่ดอก มัน <laughs> ก็บ่มีเถื่อนว่ะ ห่วยคำว่าเถื่อนนี่มันต้องบ่มีเอกสารได้เถื่อนนี่เนาะ พี่น้องเสียมล่ามเด็กอย่างดีได้นี่ โพยาโรดเจ้า พอดีบ่ หากว่าขุดบ่รู้หาข้าวอีบ่ข่อยซื้อมาใหม่ๆท่านได้ขุดได้ฮะ
พอดีแหละ
เอาไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
ไปหาจักเทื่ออะไรปีนี้หน่อไม้
ไปเที่ยวเดียวตอนนั้นแหละแล้วก็บ่ได้ไปเลย
ท่านได้ไปเลยบ่
โดย
โดให้ได้กินหน่อไม้ย้อนเด้อเสียมข่อยฮะ ซื้อมาแพงเติบได้ฮะ โอ้ <laughs> ไปหาหน่อไม้มาไว้ให้ข่อยต้มรสเจ้า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง Channel อีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงสิพาพี่พาน้องขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทางเมืองพีนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงสิเข้าไปหา สาวลำเพ็ญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิเอาเงินไปจ่ายค่าไม้ค่าตอก ที่เฮ็ดเฮือนให้ลาวหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมีคนอยู่ในบ้านน่ะเพิ่นอยากขายอันน่ะ ไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไม้แต่ว่าบ่แม่นไม้ใหม่เนาะ เป็นไม้เก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อมาแล้วแต่ว่าเพิ่นทันได้เฮ็ดเนาะ มันก็หลายผ้าหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่ามันบ่ได้ดอกบ่ได้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่เตียงก็สิไปต่อราคานำเพิ่นแล้วก็ไปซื้อนำเพิ่นแล้วก็เฮ็ดเฮือนให้ลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็สีมันอาจจะบ่สดใสปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะบ่เตียงว่าดีกว่าไม้ดิบอีกเพราะว่าไม้ดิบมันอันน่ะ เดี๋ยวมอดกินพี่น้องเอ้ยเฮาเอามาเฮ็ดเลยเนาะอันนี้มันแบบผ่านฟ้าผ่านฝนมาหลายปีแล้วมันก็เป็นไม้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็สิดีกว่าเนาะโอเคผมว่าลายยากันห้างไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าเราจะอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ฝนตกตลอดยันเราออกให้ออกนะเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องสาวลำเพ็ญพี่น้องเอ้ยเนาะไปก็โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละ เฮือนเราก็ป้าเราหานกุกไม้กุกตอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เราจักว่าบ่เตียงสิมาปลูกเฮือนให้เราก็หานออกเบิดเป็นที่เรียบร้อยได้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยทางเข้ามาเฮือนเราก็ โอ้ของห่างที่จะ อันตรายอยู่สักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะทางกับฝนตก ลิ้นมันก็จะเปื้อนในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้มืดมาอีกเลยเนาะฝนก็พอฝนปีนี้ โอ้ยดีคักดีแน่พี่น้องเอ้ย ตกคุมื้อคุเว็นอีหลีโลได้พี่น้องเอ้ยฝนก็ป๊า ยอมรับอยู่บ่เตียงก็ได้เนาะ เดี๋ยวเข้าไปหาเลาก่อนพี่น้องเอ้ยทันได้โทรหาเอื้อยเพิ่นเนาะผู้เพิ่นสิขายไม้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแต่ว่าแวะเข้าไปหาเลาก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะ บ่เตียงซื้ออันน่ะ ปิ้งกอกปิ้งไก่มาฝากเลานี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ พอได้ให้เลา ได้กิน <laughs> กินข้าวแลงจักเลามีแนวกินอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้กับนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลากระป๋องแล้วก็มีมาฝากเลาแล้วก็ข้าว เหนียวข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้เพิ่นสิขายไม้มาพอดีเนาะสบายดีเอ้ย
หาก็มาฮอดแล้วนี่
<laughs> โดยคืออัดปากอัดดังพลึกแท้
หาก็มาแต่ตลาดได้หาก็มาฮอด
อ๋อเบิดแล้วล่ะวะโควิดก็ได้
หมดก็ย่านแล้ว <laughs> มากับไผมาผู้เดียว
<laughs> แม่นมื้อนี้มาผู้เดียว
โอ้แล้วไปผักอยู่ใช่ตอน้ใด
โอ ฮะ
ไปผักอยู่ใช่ตอน
กลับลงพุ่นแล้วลงบ้านลงเมืองเฮาพุ่นแล้ว
ผู้เดียว เขาไปสัมภาษณ์กัน
<laughs> ใช้ แม่นเดี๋ยวจะเข้าไปหาแล้วก่อนสักเล็กสักน้อย
เขาไปหาเราสัมภาษณ์เรา
โดยอันใช้อันไม้ตอกสร้างเพิ่นได้อยู่บ้านอยู่บ่
สร้างเพิ่นจะไปใส่เด้อแจ็คพอมึงไปใส่แจ็ค
โอ้ โทรให้อ้ายเพิ่นมาเด้อฮะ
พอมึงไปใส่ เอออยู่เตาบอกให้พ่อขึ้นมาล่มมาเวียกน้ำเพิ่นไว้
โอ้ โดยเอาโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาเราแป๊บหนึ่งเด้อ
เจ้าเด้เฮือนมาเฮือนกันนี่
โดย <laughs> เดี๋ยวสิแวะไปหาเฮือนเพิ่นก็อยู่ใกล้แหละพี่น้องนี่เนาะ ไม้แล้วก็น่าสิเป็นกองนี่พี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิซูมให้เบิ่งนี่เนาะเพิ่นกองเรียงไว้เป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้องแต่มันเป็น ไม้ใหม่แต่ว่าเพิ่นเรียงไว้สิเฮ็ดเฮือนแต่เหิงเลยหลายปีเลยแต่ว่ามันก็คือเก่าเนาะฝนตกห่ำแล้วมากบมาหยังเอาไม้แล้วมันก็ไหม้พี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้ เดี๋ยวสิเข้าไปหาเราก่อนเนาะอันนี้ครบมากินไปฝากไปต้อนเราก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยสาวลำเพ็ญ อยู่คนเดียว ไปเบิ่งก่อนหานก็ไม่กกตอกอยู่ อึ๊บ สบายดีสาวลำเพ็ญ สบายดี ปาโท ผู้ใดหานกูไม่อันนี้
คือไปหาเอง
โดยสบายดีเจ้าบ่ไปหานเอง
โดย
ปาโท บ่ยันตกกูไม่บ่นี่ฮะ ปา
เอาเสือ เอาเสือกมา
ผู้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหานต้นไม้บักสูงนึง อ๋อเจ้าคือกล้าขึ้นแท้นี่ โป
มาเอาเสือกวัดเอวขึ้นเอา
บ่ อันนั้นอันปลาอันนั้นน่ะเจ้าเกียนไว้บ่คือกิ้วๆอะนะ
โดย
เอาระวังเด้อลมมามันหักขึ้นมันสาเพื่อนน้อยเจ้าบ่เฮง ปาโตพี่น้องเอ้ย เก่งอีหลีนี่เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
เอาข่อยซื้ออันนั้นปิ้งไก่กับ
เลย
ชิ้นแห้งแล้วก็ปลากระป๋องมาฝากเด้อ
เลย ใจหลายเด้อให้อยู่ดีมีแห้งคนเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีให้ไปมา
โด ย จ้ะ
ไปทางซ้ายก็ให้หอดหน้าไปทางขวาก็ให้หอดท้ายเด้อ
โดยสาธุป้าโตปิ้งไก่กะ
เด้อจ้า
ดำปิ้งก็คืออวยพรคักแท้นี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวนะขออนุญาตเด้อขออนุญาตโดยนึ่งแล้วว่าข้าวน้ำมื้อนี้
เด้อ ยัง
เอ้าถ้าได้นึ่งงดข้าวซ้ำ
โดย
โอ้เอาไปไว้ก่อนเดี๋ยวมันหนักเนาะเครื่องของ พี่น้องเอ้ย ได้หยังสกินแรงมื้อนี้ฮะ
บ่ได้หยังเลย
บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่
บ่
โอ
ลง้ไปอันนั้น กะ
โดย
น้ำมันน้ำบ่าว
ไปใส่นะ
ลงไปสกะน้ำคานาบาว
อ๋อบ้านและก้าเจ้าฮะ
ยัง บ่ได้เอาไปไกลเลย
เอ้า คือบ่หวาน เดี๋ยวบ่เตียงสิมาดำซอยดอก <laughs> ดีใจอีกเลย ว้าพี่น้องเอ้ยซื้อผ้ามาคลุมให้ใหม่เลยสองสั้นเลยบ่นี่
เลย
โอ้มันก็อยู่คักจะดอกบัดนี้เนาะเอาอดเอาอดเอาซะหน่อยได้เฮือนใหม่ดอกเนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ย สมมุติว่าปลุกนี่เจ้าสิปลุกหม้องใดสาวลำเพ็ญ
มาสิอันนี้ ให้อันน้าบ่าวตัด กงติดเป็ดในถิ่ม
น้าบ่าวอยู่เฮือนอันนี้เพิ่นไปนาบ่
โดย
โอ้
สิลงทั้งนี้แหละ
ลงอันนี้บ่
โดย
ลงบ่นี่ลงบ่นี่เจ้าต้องได้ขุดโพนนี่เด้นี่
ได้คูดเดียว
เจ้าสิขุดเองบ่
คูดเอง
โอ้คักจ้ะ ลึกดีเนาะ
คูดเองนะ
อันนี้เจ้าก็ฮ้อนเองบ่ใช่ผ้าอันนั้นอันเจ้าขึ้นในฮ้านน่ะ อันนี้เอามาเบิ่งดูฮะ มันก็เข้าบ่นะป๊อพี่น้อง แน่นอนนี่ดอก ผ้าอันนี้ ป๊อพี่น้องเอ้ย บ่ผ้าเฮาบ่เข้าเนาะ โอ้ผ้าเข้าขี้เมียงบ่ได้พันนี่เจ้าใช้เวลา อันเฮิงเติบบ่อันฮานนี่
เฮิงเติบแล้วเนาะ
ฮอดบ่ครึ่งมื้อ
บ่
ป๊อเก่งแท้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ่เตียงสิพันเบิ่งเข้าอยู่บ่ ป๊อ โอ้เข้าอยู่ได้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย คักๆๆนี่แต่ว่ามันเป็นกกอันนี้กกตีนเป็ดบ่เพิ่นเอิ้นนั่นนี่
แม่น
โอ้
มันเป็นไม้บ่มีแก่นเด้
มันก็เลยอ่อนๆแน่เนาะ
มันเป็นอ่อนๆเนาะ
ถ้าเจอไม่ดูไม่อันนั้นพอแห้งเจ้านี่พันบ่ได้ดอกผ้านี่
โอ้ย บ่ไหว
อ๋อที่สาเหตุที่ ตัดทิ่มนี่ก็เจ้าสิปลูกเฮือนอยู่นี้
แม่
อันคงไม้นี่เด้ซะเจ้าเฮ็ดได้นี่โอ๊ย
สิให้น้ำบ่าวแล้วอันนั้นตัดออก
เอาจักรมาตัดออก
เอาจักสตินลบลงเอา
เรามีจักรบ่
ตัดออก บ่มีดอก ยืมจากเขามาตัด
โอ้ยืมจากเพิ่น
โดย
โดยเป็นหยังคืออยากได้หม้องนี้ สาเหตุ หรือบ่เอาหม้องอื่นหรือบ่เอาหม้องอื่น
เอาหมองนี้แหละแค่นี้แหละแต่อยากบักออก
อย่าบักออก
โดย
บักกะเจ้าตอนออกตัวนี้ตอนออกตะปลายมันก็พอบ่ให้มันสูงเนาะ สำหรับตัวข่อยนี่ข่อยมักได้กกไม้นี่ มันห่มได้ซะ มันห่มบ่ได้
บ่ สิให้เพิ่นตอนแต่ทางเทิงหันได้ส่วนนั้นส่วนตัวมันเป็นหางข้างอย่างอันนี้ ส่วนนี้แหละ
ตัดออกนี่เนาะ
โดย
ตัดออกนี่
แบบว่าสิจงแบบว่าตอนให้มันลงให้มันต่ำๆเฉยๆนะ
ให้มันเป็นอุ้มๆหั่น
โดย
บ่ให้มันสูง
ให้มันเกิดใหม่
อันนี้ก็กกเปื่อยนี่เจ้าก็ตอนออกนี่
โดย โดย
ให้มันยังแต่ทั้งลุ่มนี่บ่ได้ไว้นั่งดินห่ม
โดย
บ่ได้จะนั่งนี่ตากแดดได้นี่แม่นบ่นี่บ่ได้กล้านั่งได้กลางเว็นนี่
โดย
โอ้น้อยแล้วนี่พี่น้องเอ้ยแล้วกวยตะเต้นตะเต้นอยู่ นี่เนาะ <laughs> มันก็ตากแดดแล้วบัดนี้เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ป้าผ้านี่เดี๋ยวรอบหน้าก็น่าสิซื้อผ้ามาให้ใหม่ คือดุคือมันแท้โอ้ มันก็พอพันได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่ง พันออกบ่นี่นะ คักๆๆโอ้มันบ่มีแกนเนาะพี่น้องเนาะ พันออกก็สบายอยู่ ได้หลายปีแล้วกกนี่เนาะ
โดย
โอ้โดย
หลายปีแล้ว ประมาณ
พี่น้องเอ้ย โพนอันนี้ตะกี้ช่วงสิมีเห็ดปวกแค่
บ่แต่เก้มันเป็นอันกกอัน กกมังมีเถื่อน
มันมีเทือน
โดย
เอาคือว่ามันมีเทือนมันเป็นอะไรมันมี
กกมังมีเถื่อนน่ะ คนไทยเอิ้นกก อะไรอะ กกมังเดือปองหั่นเด้กกมังเดือบ้านป่านะ
อ๋อกบหมึกเดือ
กกเดือป่า โดยกกเดือป่าแต่คนลาวสิเอิ้นว่ากกมังมีเถื่อน
อ๋อแต่ กบมีเทือน
โดย
โอ้ก็คิดว่ามันบ่มีบัตรประชาชนใช่ดอกบ่คิดว่าบ่มีหนังสือใช่ดอก มัน <laughs> ก็บ่มีเทือนว่ะ ห่วยคำว่าเถื่อนนี่มันต้องบ่มีเอกสารนะเถื่อนนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ตัวฝนก็สิมาอีกเลย ผู้เนาะป๊าโตดำคลือคลือมาเลย ฝนตกนี่บ่ได้หัวบ่เฮือนเจ้านี่สาวเด้อพี่
บ่ได้ว่าแล้วเอาผ้าบัดมา
ใครอยู่ซะ
เทียบสอง
เอาอดเอาอดเอาอีกสักเล็กสักหน่อยเนาะ
โดย
เดี๋ยว เข็มจอกเข็มจกเจ้าก็มีอยู่บ่จะได้เฮือนใหม่นี่ เข็มจกขุดดินขุดดอนเจ้าก็มีอยู่บ่
หายืมเอา
หายืมเอาบ่
เสื้อขาว
โอ
ว่าสิยืม้เอา
โดยพี่น้องเอ้ย ผ้านี่ก็มีดวงเดียวนี่บ่เจ้าของเจ้านะบัดเจ้าเฮ็ดครบเฮ็ดกินได้ซะ
โดย ก็เอาผ้านี่
เอาบัดอันน่ะมันสิซอยหั้นซอยนี่มันก็สะดวกอยู่บ่อันนี้ฮะ โอ้บ่น่าแล้วข้อย
บ่สะดวกก็อดเอาแหล้วบ่มีเนาะ
อดเอาเอ้ยคือ
มันบ่มีเนาะเฮ็ดอะไร
บ่ มันบ่มีเนาะเออแม่นความเจ้านั่นแหละข้อยก็บ่เถียงดอก เออพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวข้อยสิซื้อมาให้ใหม่เด้อซะเด้อ
โดย
เนาะ ฟ้าแล้วก็ อัน เสียมมีบ่เสียมหาหน่อไม้นะโตะ
บ่มี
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 โอ้เสียมข้อยมีนะเสียมข้อยเอาบ่
เอาแหละเนาะ
โอ้ <laughs> จะอย่าได้ข้อยมีได้ ไปมาเอาอยู่รถพี่ เนาะพี่น้องเอ้ยบ่เตียงซื้อติดรถมาอยู่ ข้อยว่าสิไว้หาหน่อไม้ได้ เดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าก่อนถ้าเจ้าสิเอา แต่หาหน่อไม้ไว้ให้ข้อยกินนะเด้อ มื้อหน้าข้อยสิมา <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เสียมล่ามเด็กอย่างดีได้นี่ โพยาโรดเจ้า พอดีบ่ หากว่าเบิ่งขุดเบิ่งดูหาข้าวอยู่บ่ข้อยซื้อมาใหม่ๆท่านได้ขุดได้เด้อฮะ
พอดีแหละ
เอาไว้หาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
ไปหาจักเทื่อละปีนี้หน่อไม้
ไปเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็บ่ได้ไปเลย
ท่านได้ไปเลยบ่
โดย
โดยเฮ็ดปวกออกก็บ่ได้ไปหาบ่
บ่มีหมู่ บ่ ไปเสียหญ้าซอยน้าบ่าวอยู่นะ
เสียหญ้าตะกร้า
โดย
โดยเอ้าอันนี้อันน่ะข้าวเจ้ายังอยู่บ่
ยัง
ยังหลายเติบบ่
ยังหลาย
ยังหลายอันข้าวเจ้าได้มีบ่
บ่มี
เอาไหมข้าวเจ้าสอบหนึ่งเห็นว่าเจ้าอยาก กับมีนี่ไว้ไปต้มกินเด้อ
โดย
เดี๋ยวเด้อ ไปสิเอาให้ ข้าวเจ้าไว้ไปหุงนึกแต่อยากต้มกระปอกกระเปียกเนาะ ถ้าข้อยสิหิ้วไปซอยเจ้าเอาแต่นั้นก็ได้ ให้ได้กินหน่อไม้ย้อนเด้อเสียมข่อยฮะ ซื้อมาแพงเติบได้อฮะ โอ้ <laughs> ไปหาหน่อไม้มาไว้ให้ข่อยต้มรถเจ้า <laughs> บ่มีเนาะเสียมเนาะ
โดย
โอ้เจ้าไปหาตะเก้าได้ซะ
ไปหากะเอาผ้า
เอาผ้าบ่
โดย
พี่น้องเสียมสิหาหน่อไม้หน่อตอกยังบ่มี โดย เอาไปถิ่มก่อนโดย
ไปหากะเอาผ้า
เอาโดย โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็บ่ได้มีหยังที่ดอกเนาะ คู่แข่งเองเข้ามายังดีแต่ ยังพอมีถ้วยมีบวงถ้วยชามนี่ก็ ยังอันน่ะพอมีพอได้ใช้อยู่บ่
พอได้ใช้ ใช้ไปหั้นแหละดำ
เดี๋ยวบัดเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วก่อนข้อยสิซื้อมาให้ใหม่ดอก
โดย
เพราะว่ามันยังเรือนน้อยๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมัน
โดย
ยังยาก ซื้อเครื่องซื้อของมาหลายก็บ่มีบ่อนไว้
โดย
เดี๋ยวบัดเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแล้วแล้วข้อยก็ สิซื้อมาให้ดอกพวกคุพวกแข้งเองเข้ามา
โดย
ผ้าก็ใส่ตัวนี้อันแรกๆนี่เจ้าซื้อมาเองบ่ผ้านี่งอๆนี่
บ่เก็บผ้าเขา
เก็บผ้าเขา
โดย
ปาโตพี่น้องเอ้ยเนาะ โพดว่า <laughs> เก็บเอา
ตอนแรกๆมันก็บ่ได้มีคมดอก
พ่นเอาบ่นี่
โดย
ปาพ่นเอาเองอีก โอ้โต ยอมรับยอมรับเนาะใจนี่แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย เก็บเอาซ้ำไปเก็บอยู่ไสไผสร้างถิ่มแท้ เจ้าไปเก็บอยู่ไส
บ่ เก็บเอาในสวนนี่แหละทางป่าตะกี้มันรกเด้
อันนี้รกบ่อันนี้
โดย
ตะกี้เห็นได้เป็นป่าบ่นี่
โดย
ป่า
ตะกี้มันบ่ได้เป็นอันนี้
เจ้ามาถางเอาเอง
เออมาถางเอาเองนี่
บัดอันนี้เด้อซะอันน่ะแบ้เบ้อไผงัวควายไผมากินน่ะ
ของ พี่น้อง ขาเงิน
โดย ผมมีงัวจักโตนี่คักได้นี่เนาะอันน่ะ
โดย
เอาไว้ปล่อยกินหญ้านี่หญ้ากระดกซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยากได้อยู่บ่งัว
อยากได้
<laughs> เจ้าก็เลี้ยงเป็นอยู่บ่ซะ
เป็น
เดี๋ยวข้อยได้เงินก่อนสิซื้องัวให้
โดย
เพิ่นขายโตเท่าไรอยู่บ้านพี่
บ่รู้คือกัน แต่ขอปันเอาก็บ่แพงดอก นำพี่น้อง
ขอปันเอาก็ได้
โดย
น้ำเอื้อยน้ำน้องเจ้าของหั่นบ่
ขอปันเอาเงินให้เขาแล้วก็เขาก็
ขอซื้อแบบว่า
แบ่งโดยขอแบ่งเอา
น้ำเอื้อยน้ำน้องหั่นเนาะ โตหนึ่งประมาณ 4-5,000 บาทนี่ได้บ่คิดว่า
ได้
ได้เนาะโอเคซั่นเดี๋ยวข้อยได้เงินเดี๋ยวข้อยสิ
ได้
มาซื้อให้เจ้าดอก
โดย
เจ้าจะได้จักโตงัวเลี้ยงน่ะ
จะได้ช่องโตก็ได้
สองโต โอ้มันก็เป็นหมื่นบ่แท้นี่
เอาช่องโตก็ได้
โดย ตัวผู้กับตัวแม่บ่
เอาตัวแม่มันก็ได้
ตัวแม่เพิ่นก็ได้เอามันได้สิแพร่ลูกซะ
แบบมันแพร่ผสมพันธุ์ก็ให้ มีงัวพี่น้องหลายตัวอยู่นะ เวลาปล่อยก็ปล่อยเลยเด้
โดย ปล่อยนำกันกับงัวพี่งัวน้องหั้นเนาะโอ
โดย โดย้
โดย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 เอาซั่นก็ เดี๋ยวพังเบิ่งก่อนเด้อบ่เตียงได้เงินแล้วสิมาซื้อให้ดอก
โดย
โดยโดยโดย ป้าฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโปรยปลายมาอีกแล้วเนาะผู้ มืดดำคลือคลือมาปะเปะปะเปะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวบัดนี้ เอาอันฝนตกลิ้นไปสิเจ้าก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำได้อยู่บ่นี่น่ะ
ได้ มุงอันนั้นสกติมุงเถื่อนั้น
เออๆๆโดยโดยเอาอดเอาเด้ออีกสักหน่อย
โดย
กำลังสั่งไม้สั่งตอกให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่แลงก็กินข้าวกับปิ้งไก่กับซี้นหลอดซี้นแห้งนั่นแหละข้อยซื้อมาให้เด้อ
โดย
แต่ข้าวน่ะมาเรียบร้อยแล้วบ่ตอนนี้
โดยมาแล้ว
โดยโดยเงินข้อยให้50มื้อนั้นซื้อกินเบิดแล้ว
ไปแล้วแล้วก็ซื้อพระบาท
เบิดแล้วอ๋อซื้อ ผ้าบัดนี่ อ๋อโดยโดย
โดย มีประโยชน์อยู่
มีประโยชน์อยู่เนาะ เงินข้อยให้ก็ไปซื้อผ้าบัดนี่เท่าไรผ้าบัดนี่น่ะ
35โดย
35,000เอาข้อยสิเอาให้เจ้าเก็บไว้อีกเด้อเก็บไว้ซื้อแนวจำเป็นแนวมันมีประโยชน์ชีวิตเจ้าหั้นแหละเด้อ
โดย โดย โดย
100,000 กีบเอาเก็บไว้เด้อเจ้า
โดยจะหาตัวกาไก่ไล่หลองก็ให้เด็ด บ่ให้บกพร่องได้ให้เบิ่งให้ดี
โดยอันเอาไม้ นบมือนำเอาอวยพร
เด้อ
ม่วนๆดูคักๆเอาคักๆเดี๋ยว1 2 3โอเค
ฮะ ค้าขายได้ลองก็บ่ให้บกพร่องทั้งทางไปทางมา
โด
ไปทางหน้าก็ให้มีคนหักไปทางหลังก็ให้มีคนเป็นหูเป็นตา
ยโดย โดยสาธุ
ถ้าทางหน้าก็ให้มีคนนั่งถานั่งคอง
โด
บ่ให้ไปหาแบบเสาแบบมอง
ย โด
ให้รู้ลองทั้งของทั้งคา
ย โดย
สาธุ
จักทางหน้าจักทางหลังเนาะอวยพรกับพิลึกพิโลเลยพี่น้องเอ้ยไปเรียนมาจะใช้คำอวยพรนี่คือม่วนแท้
โดย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าสอนตอนยังน้อยโดย
จำเพิ่นมาบ่ เพิ่นเคยสอนบ่เพิ่นเคยบอกโอ
โดย เพิ่นบ้อกเพิ่นสอนตอนยังน้อย
เจ้าก็จำได้เนาะ
จำได้
โดยโดยดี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  เจ้าก็มักลงวัดลงวาอยู่บ่วันศีลวันพระ
ลงแต่กี้แต่เดี๋ยวนี้บ่ลงแล้ว
เป็นหยังคือบ่ลง
บ่ค่อยถือกันกับเขาแบบบ่มัก
บ่ค่อยถือกันกับวัดฮะ
ผู้แม่นมีคนบ่ค่อยถือกันแต่ทางไปแล้วบ่ไปเลย
อ๋อบ่ค่อยบ่ถือกันกับ คนอยู่เรือนทางลงวัดฮะ
เลย
โอ้เจ้าก็โค้งไปทางใหม่ก็บ่มีทางโค้งบ่ซะ
มีทางก็บ่ หาทางซื่อๆ
เฮาเพิ่นมักมันนั่นแหละซะเฮาอยากทำบุญเนาะก็ แบ่งทำบุญนำแหน่เด้อเงินข้อยให้ก็ซื้อข้าวต้มขนมลงไปใส่บาตรแหน่วันศีลวันพระก็
เลย เลย
โค้งเอาลางเทื่อมัน เรือน
ปกติก็หยิบมักเบงลงวัด คูซินอยู่
เอาเฮ็ด เฮ็ดแนวเจ้าที่เคยเฮ็ดนั่นแหละแบ่งลงทำบุญทำทานนำเนาะ
เลย
โดยเอามื้อนี้ข้อยกลับก่อนซะเดี๋ยวสิไปอัน เบิ่งถามไถ่เบิ่งเรื่องไม้เรื่องตอกได้ซื้อไม้ซื้อนั่นให้เจ้า
โดย
โดยข้อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเด้อนึ่งข้าวนึ่งน้ำซะอันน่ะสาวลำเพ็ญโดย
ขอบใจเด้อ โดย โดย
อ้าวโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวกลับก่อน ได้ให้กินหน่อไม้ย้อนเด้อเสียมข่อยให้เด้อ ไปหาหน่อไม้มาไว้ให้ข่อยต้มโลดเจ้า ได้เสียมมากะคักหนึ่งได้หาด้ามเหล็กพร้อม มากะเข้าหนึ่ง เอาเข้าไว้ในภูเขานะครับนี่มีเดี๋ยวมันเปียกฝนมาเลยลิ้นเสะเสะมาเลยพี่น้องเอ้ยปะแปะปะแปะมาเลยเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ร่วมเงินกัน ที่ปลูกเฮือนปลูกซ่านให้ลาวแหละเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมีภายในก็เดี๋ยวปลูกเฮือนปลูกซ่านแล้วเดี๋ยวบ่เตียงสิอ่านรายชื่อว่ามีภายในเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังมีความจำเป็นเร่งด่วนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนก็ตกตลอดอยากเฮ็ดเฮือนใหม่ให้ลาวหั้นแหละเนาะ ถ้าผู้ใดยังอยากสมทบทุนเข้ามาก็ ติดต่อมาได้คือเก่าทั้งเฟซทั้ง LINE พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วยสาวลำเพ็ญเนาะเพิ่นก็เป็นคนดุคนมันกกไม้นี่ก็เพิ่นก็บาง ขอโทษพี่น้องห่านเองเนาะป้าเอาผ้าขึ้นไปวะพุพี่น้องเอ้ยสูงบ่สูงบ่เตียงยังบ่อยากกล้าขึ้นเนาะ แน่นอนนี่ดีเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เราก็ ถือว่าเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในตัวเลยเนาะเราบ่มีไผแล้วก็ต้องแข็งแกร่งเอาเองพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอดเอ้า บ่เตียงเดี๋ยวขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วก็ไป หาคุยเรื่องไม้เรื่องตอกให้ลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ว่ากันอีกเนาะอีก 4-5 มื้อบ่เตียงก็สิขึ้นมาอัปเดตแล้วก็ สิซื้อสังกะสีพาไม้กระจาดมาให้ลาวพี่น้องอีพังเบิ่งว่าสร้างเพิ่นสิเฮ็ดได้มื้อใดเนาะช่วงนี้ก็ยากๆแน่เพราะว่าเป็นยามไร่ยามนาย้านเพิ่นยากหว่านกล้าหว่านบุ้งนำแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นยากเพิ่นซาก็ให้ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะแต่ว่าบ่เตียงก็สิพยายามเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เลาให้มันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวมาพังเบิ่งเนาะนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดออกมาเป็นหน้าตาแบบใดพี่น้องเอ้ยบ่ใหญ่บ่น้อยแต่ก็พอได้อยู่แน่นหนากว่าเก่าก็ยังโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ